อืม
น้ำพริกกะปิ
อืม
มาค่ะกินข้าวกัน
แต่พอกินมะกรูดซุปไปเลยเจ็บผมแน่ๆแล้วกว่า กินมะกรูดซุปร้องตองไปหน่อย โอ้ยเผ็ดทางกับเผ็ดทางกับเผ็ด
เพชรอีหลีเหรอ
อืม เหงื่อเผ็ด
อืม
แกงไก่ แกงหมู
ประมาณ
น้ำพริกกะปิ
เดือนนึง
พริกป่นปลาร้า มีลูกเนียงค่ะ ลูกเนียงก็มีสตอก็มี นี่คือลูกเนียง นี่คือสตอ จิ้มน้ำพริกกะปิ เสร็จแล้วก็กินมะเขือกรอบลงไป มันจะช่วยลด
ประโยชน์เอ๊ะเอ๋มะเขือเปราะ
มันจะช่วยลดกลิ่นลูกเนียงกับลูกสตอในปากได้ แต่ต้อง กินตอน
บอก น้องไว้ก่อนนั้นเนาะ
เออ กินตอนหลังสุด มันจะช่วยลดได้นะ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
บอกให้กูแล้วเนี่ย ป้องกันโรคหัวเจ้าเลยนะนี่
กินสัก
บ้านนี้แม่นเปล่าล่ะ
สักสองลูก
แม่น
มะเขือเปราะเลย
มะเขือมันทุกชนิดน่ะ
ใช่ มะเขือมันก็ทุกชนิดแหละ น่าจะยกเว้นมะเขือขื่นหรือเปล่ามะเขือยาวยิ่งอร่อยใหญ่ทั้งมาผัด
มีประโยชน์
วันนั้นเมื่อวานนี้ ไอ้ตังมันกินไหมข้าว
กิน
ไม่เหลือ
เมื่อรั้งกินเนี่ย
มันคงหมดตูดมัน เหลือแต่พุง แกงไก่นานแล้วค่ะ พอดี คนกินไม่สบายซะ เลย เหลือนาน
มันกินเมื่อไหร่ก็มันเหนียวอ่ะ เหนียวไม่ได้
สะเดาหมดแล้วเหรอปลาเล็บม่วง
ไม่มีแล้ว
หมดแล้วสิเขากินเก่งขนาดนั้นน่ะ
โอ้โห งานก่อยเลยทีเนี้ย
อืม
ไม่กินอาหารรสธรรมดาเลย
อืม
ปลาเล็บม่วงนี่
อืม
นั่น นั่น กินน้ำพริกกะปินะคะ กับมะเขือ แล้วก็แกงหมูของเขา ใครมีอะไรไม่ว่าขอให้ป้าเล็บม่วงมีแกงหมูพอ
นี่แกงหมู ตั้งการันตีไว้ที่กับเขาหั่งกินได้ เดี๋ยวเวลาเราก็มีนิตยาหนึ่งถึงจะมีดีกินไปไหนแล้วเลยเนี่ย
กินเลย เอาไว้เป็น
อืม
เอาไว้เป็นของเคียง
มันเป็นกำลังใจ
มันขอไปไหนถึงมาเลยหรอ
มันเป็นกำลังใจ
มันไม่มันไม่มีเนื้อพอกไง หมาอีกแล้วมั้ง
เนี่ยจังเกี่ยงขนาดนั้น
เออ เกี่ยงเม็ดแล้วใครก็บ่น
นี่ก็หากินทางเลยเนาะ
อืม
แต่เกี่ยงขนาดนี้ก็ต้องลดราคา
ลดแล้ว ลดลดแล้วคะ
แหล่สะเจ๊
เจอบุคคลล้อกิน ซื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่แต่เป็นก๋วยเตี๋ยวหมู ก็เราเลยเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย หนาแล้วมันตั้งแต่เจ็บจัง
มันจะโมเอิญเนื้อฮะ
อืม อิ่มแล้วนะ
ลูกเนียงไม่ถูกใจใช่ไหมมันอ่อนใช่ไหม
อืม
แข็งไหม
มันกำลังพอดีกิน
เออ
กำลังพอดีกิน
โอ้เธอ กินหมดเป็นแก่นๆระวังมันเย็นฟันนะ
ไม่มีรสชาติเลย
ไม่มี
เออใช่มันอ่อนว้าย
มันอ่อนมันอย่างเดียว
มันเอือนไม่อร่อยหรอก
ต้องเอ๋นึงอ่ะ
ต้องแก่ๆเนาะซุปเนาะ
โอ้ แต่แขนมัน
อืมมันจะมันหอมกินคือแก่นกระถินนี่แหละแต่ว่าต้องกินน้อย
หิวม้าหนาพวกเรามา ไม่เพิ่งทั้งหมดแล้วไง
ๆระหว่างที่คนกินข้าวเบเบ้ก็คอยกัดขานะคะ
มันหมิ่นนะมันไม่ใส่อะไรแล้วไม่หมิ่น
พอใกล้จะอิ่มก็กินมะเขือสัก ลูกหนึ่งสองลูก กินสตอก็จะหมดไป ป้าอิ่มซะแล้วนะคะ
กินตั้งนานแล้วอ่ะ
ไม่มี ไม่มีอะไรให้ป้ากินต่อด้วย
อืม
เธอกินกินมะเขือ
ม่วงกับมือ
แค่แบบหมู
เล่นซะเลย
มันมะเขือเล่นซะเลย
เผ็ด
มะเขือก็พอกันแหละว่ากับมันแก้ว <laughs> หวาน
เผ็ด
มะเขือหวานใจ
กว่ามันแก้วอีก
อร่อยอร่อยเนี่ยเหนียว
มันแก้วไหมจำเดี๋ยวก็ปี้กินหาได้ชิมดีเลยแต่
น้ำแข็ง อืมน้ำฟองอ่ะ
มันแก้วซะเอ็ดต้มจืดได้เลย สมัยนั้น
แล้วอย่างขนมขนมเลยแบบ
เขาขายเขาขายอยู่ว่ากาชาดเอามันแก้วไป <laughs> ต้มจืด เพราะเขาทาแล้ว ไม่เข้าท่า ไม่เข้ากันสักนิด ว่าเป็นตาสิแตกนะ อุ๊ย เบเบ้
ดูจิ้มน้ำมะขาม
บอก ไม่ถามกลัวเลยมี
เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน
กูจักหนาป่องเนี่ยผู้ก็ทำนี้เลยติดต่อการได้เอ๋ ต่อการ
เอาไปจุบพักนั่นแล้ว อย่าปองไหมกินแกงหมู
หาอาหารกลางวันเดี๋ยว
แกงหมูเจ้าของแกงหมูก็จะมองตาม
ยังอยู่อีกเท่าที่แกงแหละกระดูกอ่ะกระดูก
ป้าเป็นคนแกงนะคะแกงให้ป้าเล็บม่วง ถ้ามันมีกระดูกอ่อนก็จะเอามาอยู่วันนั้นมันไม่มี มีแต่กระดูกซี่โครงอะ
กระดูกอ่อนก็กินไม่ได้แล้ว หั่นบางๆบางๆ
เบเบ้ก็กัดไม่เลี้ยง นี่แหละค่ะป้าอิ่มละ
บ๊ายบาย เผ็ด
สวัสดีค่ะ
อร่อยเผ็ด
ต้อง
แซ่บค่ะ
เบเบ้
อืม ไม่เคยเดือดบก
กินก็แกงนี่ อร่อย โอ้เจ็บปุ่มขึ้นมาหักเลยอ่ะพอแล้ว บ๊ายบาย
ไปเถอะแม่
อาหาร
ไปทางอื่นไหนเนี่ย
อันไหนเอาคืนนึง
ว่า
เฮ้ยเบเบ้อย่ากัด
เงินจะนะฮะ
มันเฝ้าอยู่หันเลย
ลูกเนียง ไม่หรอกมันชอบกัดคน เดี๋ยวจะลาบหมาน้อยตัวนี้สู่กิน หมาดุเนี่ย กัดคนเวลาคนกินข้าวเนี่ยดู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  นั่นนั่น มีแววที่ไหนตาดูเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ที่ไม่ได้เห่านี่ มีผลไหม
เว้ย กินหมดแน่อาหารจานนี้ เอฟไทย
มีข่าวน้อยแล้วป่ะ
ไม้แส้นี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้อ่ะดูดิ จมูกดันเชียว หมาดุครับ สวัสดีค่ะ